ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้นะครับเราอยู่ในแอปหาเงินนะทุกคนตรงนี้ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับตรงนี้แอปนี้นะครับเป็นแอปอ่านนวนิยายหาเงินนะทุกคนตรงนี้สามารถถอนเข้า True Money ได้โดยตรงเลยนะทุกคนตรงนี้ สำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับตรงนี้หลังจากนั้นนะครับเมื่อเพื่อนกดเข้ามาในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะให้เรานะทำการล็อกอินด้วย Google หรือ Facebook นะครับให้เรา ล็อกอินอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะครับทุกคนหลังจากนั้นกดที่ฉันนะครับ ตรงนี้นะมันจะมีให้เพื่อนๆใส่รหัสด้วยนะครับตรงนี้สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถใส่รหัสตามนี้เลยนะครับทุกคน คุณก็จะได้รับนะทุกคน เป็น เป็นคะแนนนะครับ สามหมื่น คะแนนนะครับเพื่อใช้ในการแลกนะทุกคนตรงนี้สามารถป้อนเข้าไปเลยนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้รับคะแนนนะครับตรงนี้ แล้วกดที่ เมืองแห่งหนังสือนะครับกดเข้าไปเลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นทำให้เราคลิกอ่านนะทุกคนคลิกอ่านนะครับกดเริ่มอ่านนะ วิธีการหาเงินสำหรับแอปนี้นะครับก็จะเป็นการเลื่อนอ่านนะทุกคนเหมือนแอปอื่นๆที่ผ่านมาเลยนะครับเหมือนแอป ที่เรียกว่าแอป ดองเป้านะทุกคนตรงนี้คล้ายๆกันนะครับแต่แอปดองเป้านะครับมันจะมีให้ขึ้นตรงหน้าจอนะครับส่วนแอป ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ด้านบนนะทุกคนให้เราสังเกตนะครับมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเมื่อครบนะครับคุณก็จะได้รับเหรียญนะทุกคนตรงนี้ เป็นแอปใหม่เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับคุณก็จะได้รับเหรียญแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถอนสำหรับแอปนี้นะครับทุกคน วิธีการถอนสำหรับแอปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ไถ่ถอนนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ มันจะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะครับทุกคนเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สามตัวเลือกนะครับให้เราทำการถอนนะครับทุกคนหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะใช้ สองจุดห้า เอ็ม นะครับและ GoPay นะครับทุกคน GoPay ผมไม่เคยถอนนะครับตรงนี้ก็จะใช้ สองจุดห้า เอ็ม เหมือนกันนะครับ ส่วน True Money นะครับเพื่อนๆรู้กันดีนะครับตรงนี้ สองจุดห้า เอ็ม นะครับจะใช้ในการถอนหนึ่งร้อยบาทนะครับสูงสุดนะครับ สิบ เอ็ม นะครับถอนสี่ร้อยบาทนะครับตรงนี้โอเคถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับตรงนี้สำหรับคนที่สนใจ หาเงินนะครับตรงนี้ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ